สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ ผมก็พามาชมบรรยากาศที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ วันนี้แดดจ้านะครับเมฆฝนก็ตั้งเค้ารอแล้วนะครับ นั่นก็จะเป็นคิวรถสองแถวนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นสำนักงานเทศบาลนะครับ ก็เพิ่งมาเยือนครั้งแรกนะครับ แถวนี้นะครับ นี่ก็ซอยกาญจนดิษฐ์ซอย 8 นะครับ ตอนนี้ผมก็มุดเข้ามาซอยกาญจนดิษฐ์ซอย 8 นะครับ ก็พาดูบรรยากาศบ้านเรือนประชาชนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ปลูกปาล์มปลูกยางพารานะครับ ปลูกทุเรียนแซมกันบ้างนะครับ ความเป็นอยู่ นี่ก็กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ก็เป็นบ้านไม้นะครับ บ้านโบราณ ทรงโบราณนะครับ ด้านข้างผมมีด้านขวามือนะครับ มีต้นตะเคียนยักษ์นะครับ ต้นตะเคียนยักษ์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับที่ว่าการอำเภอนะครับ บ้านดอนกาญจนดิษฐ์นะครับ สองแถว
มันลูกใหญ่ๆครับที่3 กิโลไร้เมล็ดหวานนะครับซื้อมะม่วงสุกลูกใหญ่ๆมา100 เดียว ซื้อมา
อะไรของแกถ่ายอยู่ไหม
อันนี้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1นะครับ ตำบลกระแดะกระแดะหรือกระแจะผมก็ดูไม่ออกนะครับ นี่คือที่ว่าการอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ เทศบาล ข้างหน้านี้ก็ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปทัวร์เรือนจำนะครับ เรือนจำกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตอนนี้เราก็เข้ามาซอยถนนวัดถนนนะครับ ลูกพี่เราบรรทุกหนักเลยครับดู ท่อ PE
ไม่ช่อใหญ่ๆหวานเจี๊ยบเลยครับพี่
พาชมบรรยากาศวัดนะครับ
องุ่นสวยๆมากันใหม่มะม่วงสุกลูกใหญ่ๆหอมๆหวานๆครับ2 กิโล 100
นี่ก็จะเป็น สวนปาล์มน้ำมันนะครับ ที่ราบลุ่มก็จะปลูก แต่นี่เป็นชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พาชมทุ่งนาบรรยากาศครับ ที่นี่กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะครับ ข้างหน้ามีลิงปีนมะพร้าวอยู่นะครับ นะครับ เขากำลังให้ลิงขึ้นต้นมะพร้าวเก็บมะพร้าวอยู่นะครับ แล้วเราก็มาโผล่ถนนตลาดกาญจนดิษฐ์นะครับ มุ่งหน้าไปเรือนจำสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ เก็บฝากกันนะครับ ใครที่ได้ชมได้เคยผ่านแล้วก็ไม่ต้องติโน่นตินี่นะครับ เอานี้เราเก็บบรรยากาศฝากสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านนะครับ ใครที่เคยผ่านเคยอยู่แถวนี้ก็ทักทายผมได้นะครับ ถ้าเจอก็แวะมาเอามะนาวได้นะครับ ให้คนละลูกละลูกนะครับ FC